arknights。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ arknight นะอยู่กับผม PetchShowOff ในกิจกรรม Contingency Contract ครั้งที่ เจ็ด พาย สำหรับ map ประจำวันวันที่ สี่ ทางการไปไหน ต้องทางการแล้วนะ เจอหน้ากันครั้งแรก คือถ้าจะให้ทำ low cost เนี่ยมันทำได้นะ แต่ว่าผมขาย ไอ ดี ลองผมไปละ เพราะเราตอนนั้นเรารู้สึกโอ้โหเราเหนื่อยมาก ที่เราต้องรับจ้างฟาร์มด้วย เล่น ไอ ดี ตัวเองก็หลาย ไอ ดี อะไรเงี้ย ด่านอะไรนะ เมืองเมืองถูกทิ้ง อ่า ดับเบิลยู ปะ โอ้โดนระเบิดหรอ ชิบหายละ โอ้ โอ้ โอ้ลบครึ่ง โอ้ ว่าไงโอ้ appear earlier มาเร็วด้วย โอ้ no man no เจ็ดสิบห้าป่ะ โอ้ no no โอ้ กูผมท้อ ผมท้อแล้วคน ท้อ กูท้อมากเลยเนี่ย ลบลด เอช พี โอเค โอ้โห ผมท้อโคตรเลย ท้อโคตรเลย เริ่มมา เดี๋ยวดูก่อน อ่ะ Imperial Imperial Artillery Target Tier ก็คือ โดรนชี้เป้านะ ไอโดรนเหล็กอะ่ะ อย่าบอกนะไม่มี เยี่ยมมาก มันคือโดรนชี้เป้านะครับ แล้วก็ไอ พี่โลแบบมีจุดฟ้าฟ้า Guerrilla Guerrilla Shield Guard ก็คือไอตัวที่มันดูดกระสุนน่ะ เพิ่มเลือดปะ เพิ่มเจ็ดสิบ เพิ่มเกราะสองร้อยหน่วย Specialist ลงไม่ได้ แต่ตราบใดที่เราลงตัว caster ได้มันก็ง่ายนะครับ โอเค ก็อาจจะใช้ เพลงดังจังวะ เนี่ยผมเลือกเพลงมันดังดัง โอเค ก็สำหรับรอบนี้ แต่เฉินยังไงผมว่าเฉินนี่ก็ยังโกงนะครับ สำหรับรอบนี้เนี่ย ก็อาจจะใช้แผนการคล้ายๆกับรอบที่แล้วคือ vanguard ครึ่งทีม vanguard ครึ่งทีมนะครับ
何をすればいい？
จัดไปเลยครับ vanguard ครึ่งทีม แล้วก็เออ ผมไม่แน่ใจว่า Silver Ash มันจะเคลียร์ชุดแรกได้ไหมเพราะมัน มันก็ใช้เยอะอยู่แต่แองจี้เนี่ยผมว่าโอเค เอย่าเนี่ย เอย่าเฟล่าหรือแอชลีย์ <laughs> ก็โอเค เอ่อทำไงดีว่าเคียวเบะเหรอ แต่มันมีไม่กี่อันเองนี่เนาะเออ แต่เราก็ต้องการ sniper ไว้สอยโดรนด้วย แต่ถ้าตัวเวทเราโกงมันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
わかりました。
ก็คือเราใช้เราจะใช้ specialist ล่อเป้าไม่ได้แต่มัน มันไม่ใช่ปัญหาเลยถ้าเราใช้ Defender อย่างเช่นตัว Husky ดูนี้อย่างเงี้ยคอร์สสิบหก ลงไปฮิวตัวเองได้ โคล่าสิบเจ็ด แต่ไม่เป็นไรฮะ แต่ว่าเราอาจจะใช้มัดล็อกแทนอะไรอย่างนี้เอ้ยเดี๋ยวดูก่อน เลือดเรามัน อ๋อมันไม่ได้ตีแรงขึ้น ถ้ามันตีแรงขึ้นแล้วเราเลือดน้อยเนี่ยโอ้ กำหมัดคือแบบหนึ่งวันฮิตตายอย่างเงี้ยเอออันนั้นก็ อันนั้นอ่ะค่อยค่อยโคตรจะกำหมัด โอเคเดี๋ยวนะคำนวณก่อน ผมต้องยอมละทิ้งเบลสสึแล้ววะ แองจี
戦いも仕事も全力でいくよ。
ซาเลียซาเลียน่าจะได้ใช้อยู่ ก็คือจะมีฮิวฝั่งล่างฝั่งบน เดี๋ยวนะดูหนึ่งสองสามสี่ ถ้าเราวางเฉินไว้ข้างหน้าเนี่ย ไม่ชัวร์ว่ะ <laughs> เต็มไปด้วย ความไม่ชัวร์ ไอตัวโดนล็อกเป้าก็ โจมตีแรงขึ้นด้วย มาเร็วขึ้นด้วย ไอความความสนุกมันอยู่ที่แม่งมาเร็วนี่แหละ แล้วก็อาจจะเราอาจจะต้องใช้กำแพงที่แข็งแกร่ง อาจจะต้องใช้กำแพงที่แข็งแกร่งหน่อย หรืออาจจะไม่ต้องกำแพงแข็งแกร่งขนาดนั้นก็ได้ ไอ้เนี่ยแหละอย่างต่อมาคือกังวลเรื่อง sniper ทั้งหลายแหละ เอ้ยโดรน เราจะพกใครไป จริงๆไอ้ชุดแรกเนี่ยผมแนะนำเซอร์เทอร์วางล่างหันขึ้นบน แต่ว่าแท็กรอบนี้มันไม่ได้ย้ายตัวโล่มาข้างหน้าด้วยก็อาจจะไม่เป็นไร แต่อย่าง Silver Ash นี่น่าจะช่วยได้อยู่ หรือเราจะเอาแวนการ์ดเพิ่ม แบบไม่เคยพอสักทีอะไรเงี้ย ไอ้ธนูดีกว่าผมอยากเล่นตัวนี้ แหมอาเชโตนั่นเอง ก็อยากได้มากนี่ชุดนี้ซื้อแล้ว แต่กูก็ไม่ได้สักทีนะครับ คือถ้าให้เทียบกับ ถ้าเทียบกับพวก เอ็กเซียอะไรเงี้ยเอ็กเซียดีกว่าเยอะเลยนะแต่ว่าถ้าการเคลียร์หลายๆเป้าหมายในเวลาเดียวกันน้องจะ เป็นแบบที่สุดอ่ะ สาย multi-target แต่แต่ล้มบอสก็ต้องถ้าจะเอาไปสู้ถ้าคนใจรักก็ต้องใช้ชาแมนะครับในการช่วยเออจริงด้วยเราใช้ชาแมเนาะ เราลดเกาะไอ้พวกนั้นได้ด้วยชาแม ลดเกาะลดพลังโจมตี สบายสบาย อันนี้กำลังเดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่ากูจะรับมือยังไงดีวะ คิดอยู่คิดแล้วคิดอีกคิดแล้ว แต่ นั่นแหละแล้วเผลอๆมันโดนแบบระเบิดรอบเดียวตายอย่างเงี้ยเนี่ย หรือเราเออไนติงเกลวางกรงนกล่อระเบิดก็ได้ อ่าคาเนเลียน คาเนเลียนว่ะ คาเนเลียนก็โอเคนะ แต่ใจเรามันมาทางนี้ว่ะ แม่งกูบ่นก็สิบนาทีแล้วอ่ะอ่ะ อ่าก็ เบสเบสเหมือนเดิมมา เชื่อมั่นเข้าไว้ เพลงมันอาจจะไม่ได้แบบดุเดือด ไม่ใช่ดิ เพลงมันเหมือนเราเราแม่งไปคุยกันในคอนเสิร์ตอะคุยกันในในผับ ที่แม่งต้องเอาต้องที่ต้องแนบหู ที่ต้องเอาปากไปไกลๆหูแล้วค่อยสนทนา
矢はつがえてあります。
นั่นไงล่ะ
ドクター、ここっていい景色。本気で行くよ。
主の名を掲げ、この旗のもとへ集え。
อืดเร็วเข้า
いや悪いね。僕は別に信徒じゃないよ。
進め。邪悪を壊滅しうるは勇猛さ。
เออวันไหนดีวะ วันนี้
始めよう。命令を。
全員のこ
邪悪を壊滅しうるは勇猛さ。
โอเคเดี๋ยวเราจะอันนี้ละ
わあ、みんな、こっち来て。
เชื่อสิว่ามันไม่มีปัญหาหรอก
気をつけて行動しますね。
โอเคได้แต้มเป็นเจ็ดสิบกว่า
わかった。動き回るな。
โอ้แย่ละโอ้ยโอเค
そうすればお互い。これで分かったでしょ。
แล้ว เราก็ไว้ข้างบน เพราะว่าพี่ทอน่าจะช่วยเราเคลียร์โดรน เออ เดี๋ยวนะ เราจะวางมัดล็อกไว้ไหนดีวะ หรือไม่ใช้เลยก็ได้นะ
獲物を見つけました。先輩。
เฮ้ย ผมว่าแย่ ผมว่าต้องทำอะไรสักอย่าง โอเค ตรงนี้มี มีแอชเชโตเคลียร์ งั้นเราก็ต้อง เราก็ต้องอย่าง อย่าง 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 คือวางไหนก็ได้เหมือนกันนะนะ ตรงนี้ดีกว่า
リンゴちゃん、今日も
โอ้ no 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 no
ご命令を。
ฮิวฮิวฮิว
ターゲット、ロックオン、弓を引いて、狙いを定めて、
ทันไหมทันอยู่ ทันอยู่
放つ。うん、私の得意技
โอ
を見せてあげる。
้ โหตีไม่เข้าเลยว่ะ มาแล้วเว้ย เอ้ย เป็นไงบอกแล้ว
先輩、温度安定しています。
เอ้ย โอ้โหว่าแล้ว
命令を。動き回るな。そう。
本気でいくよ。
เดี๋ยวก่อน ขอคิดก่อน
了解した。
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมขอเวลาคิดก่อน
どの矢を弦の振動を感じて。
เอ่อ วางไม่ได้วะ ถ้าไม่ช่วยก็ต้อง ถ้าไม่ช่วยก็เจ๊ง วางเลยแล้วกัน
信号は安定。
この程度で止まった。
即戦即決。
うわ、泣いちゃうところだった。チェーンソーのうなり声が聞こえる？いい位置だ。エリートオペレーターから教わった切断術を見せ。戦場。それは変わらん。両プロセス。空を舞う感覚、味わってみない？
เอ้ย ไม่ตาย
敵を視認した。連綿たる山々といつく。こちらチェン。
問題ない。これで分かったでしょ。
ご命令を、弦の振動を感じて。強化。
แม่เจ้าไม่ตาย โอ้ควรแพ้แล้วนะเนี่ย
こちらチェン。
<laughs> ควรควรแพ้ได้แล้วนะ
いつでも。うん？
โอ้แข็งจัดอะ
オッケー。重く感じてきた？
ทำไมมันแหลกจังเลยวะ
連綿たる山々と
เราก็ไม่ได้เข้า เราก็ออกเกมแล้วนี่นะ
了解した。待っている。
เฮ้ย แพ้เหรอ
チェーンソーのうなり声が聞こえる？
อ๋อ ไม่มีฮิว โอ้โถเอ้ย
完了しました。
信号は安定。いつでも行けるよ。
ビクトリア、邪悪を壊滅しうるは勇猛さ。
อมตะทำงาน ทำไมแพ้วะอ๋อ
こちらチェン、そいつらを逃がすな。
แม่งฮิวไม่ถึง คือเราก็แบบว่า เอ้ย มันไม่มีทางแพ้นี่
命令私の声に答え。
ถ้างั้นน่าจะเพราะอีมูที่มันกินสเปคเยอะแล้วมั้ง มันก็ไม่นี่นะวันอื่นไอ้วันที่เราอัดตีซีมันยังไม่เป็นอย่างนี้เลย
もしどこかが急に福音が指先に集まる。
แม่งไม่น่าผ่านอะ คือจริงๆเฉินนะมีอีกวิธีนึงนะคือวางบนแล้วหันลงล่างไอ้ ไอ้ระยะกว้างของมันอะมันจะพอดีกับที่มัน ขยับซ้ายขยับขวานั่นแหละ
任務完了。
นั่นแหละนั่นเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ work นะ
成果
work กว่าที่มาทำแบบนี้นะก็อย่างที่เห็นว่า
法律の意識だ。
สุดท้ายแล้วเราก็ต้องพึ่งมัดล็อกมัดจังอยู่ดี ก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าไม่ยากมากนะ มี panic ให้เห็นเนี่ยนี่ขนาดใช้ หกดาวหกดาวหกดาวนี่ยังแบบเลิกลักได้ แต่นะแต่แต่แม่งแต่แม่งก็หาทำจริงนะ แม่งก็หาทำจริงๆอ่ะคือแบบ โอ้ถ้าเอถ้าถ้าถ้าเอย่าไม่ตายนี่มันโอ้ what if มันเปลี่ยนไปเยอะแล้ว อ่าแลกให้หมดก่อน นอกนั้นก็ อ่านี้ นอกนั้นก็ สองแถบนี้ แล้วแต่ ขึ้นอยู่กับความต้องการอ่ะ มานี้ขอให้โชคดี เจอกันคลิปหน้าครับผมไปละสวัสดีครับ เออจะบอกว่าไงดีวะ ถ้าเกิดว่าเราวางชาแมร์ damage damage มันก็ลดลงครึ่งหนึ่ง เอย่าเราอาจจะไม่ตายก็ได้อะไรเงี้ยเนี่ยโอ้วิธีมีเยอะแยะมากมาย อ่ะไปละไปจริงละดูสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ